ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนๆจ๋าตกเย็นก็เข้าสวนอีกแล้วจ้ะ Evening come in garden for take care plant in class precious sunflower. We need to move precious small. We need to move. เอาต้นกล้าของดอกเรียกอะไร ลูกกระเจี๊ยบ ต้นกล้าของทานตะวันเอาไปแยกปลูกกันจ้ะที่รักจ๋าแล้วก็ถอนหญ้ากันจ้ะมาดูว่าแมวทำอะไรเนอะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจะต้นกล้าเราก็ถอนออก ถอนออกจ้ะที่รักจ๋า เขาคู่กันก็ไม่เป็นไรจะเอาไว้ตรงนั้น อันนี้ถอนออกอันนี้คู่กันให้เขาอยู่ไม่เป็นไร คู่กัน สองต้นไม่เป็นไรเอาออกต้นก็ได้เพราะว่า เป็นทางเดินเดี๋ยวเขาจะต้นโตจ้ะ แล้วก็เอาไปปลูกเขาอีกที่หนึ่ง ตรงนี้จ้ะ แมวก็มาขุดหลุมอันนี้มีต้นแล้วเราก็เอาตรงนี้ เนี่ย ขุดไปเลยจ้ะที่รักจ้ะ นี่ก็เอาลงเนี่ยจ้ะต้นทานตะวันเนี่ยจ้ะลงไปในหลุมเลย เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นมา เดี๋ยวแมวจะให้ดูนะ เนี่ยจ้ะ ต้นดอกทานตะวัน เดี๋ยวเขาก็โตมาต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ต้นใหญ่ อันนี้สองต้นนี้ยังเล็กอยู่จ้ะ เราก็ไปดูที่ต่อไปนะ เราก็มาปลูกตรงนี้อีก ตรงนี้จ้ะเขาไม่มี ให้ระยะห่างเขาจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวต้นเขาโต รากเขาจะได้ มีอาหาร ทานได้แล้วต้นเขาก็ได้ใหญ่จ้ะที่รักจ้ะ ใส่เข้าไปในหลุมเลยจ้ะ แล้วก็กบเข้าไปเลยเนี่ย เนี่ยจ้ะ ก็ไปอยู่ของเขาตรงนี้ แล้วเราก็ เอาต้นอื่นไปปลูกต่ออันนี้มีแล้วต้นหนึ่งอันนี้ก็มีแล้วต้นหนึ่ง โอเคแล้ว นี่ก็มีหลายต้นเลยจ้ะ นี่เราก็ ต้นนี้ก็เราต้องแยกจ้ะที่รักจ๋าเพราะว่า ต้นเขาเล็ก เราก็เอาต้นใหญ่ๆเอาเก็บไว้จ้ะ ต้นเล็กเราก็ออก นะ นี่จ้ะ ถอนเลยจ้ะ ในมีสองต้น ต้นใหญ่สองต้นเราก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวเขาก็โต อันนี้ก็มี อันนี้เราก็ต้องแยกจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวแมวถอนหญ้าก่อนเนอะ หญ้าก็ต้องถอนจ้ะที่รักจ้ะ ต้นเล็กๆนี่ถอนออกเลยจ้ะ เพราะว่าเราต้องเอาต้นที่เขาแข็งแรง อยู่ อันนี้สองต้น โอเค อันนี้เขาอยู่ได้โอเคจ้ะที่รักจ้ะ นี่ไม่เป็นไรเราก็พรวนดินให้เขา นะ หญ้าเราก็ถอนออก หัวหอม หลุดออกมาเราก็เอาปักลงไปอีกจ้ะ นี่ ถอนหญ้าออกมา เนี่ยจ้ะ ถอนหญ้าถอนหญ้า ถอนหญ้าจ้ะที่รักจ๋าเพราะว่า ผักต้นหอมเขาจะได้โตไวๆหญ้านี่เขาไปแย่งอาหารกินจ้ะเขาไปแย่งอาหารพืชพันธุ์เรา เราต้องถอนเขาออก พวกหญ้าเนี่ยแหละจ้ะ ถอนออกเลยจ้ะเนี่ย นี่หญ้าจ้ะที่รักจ๋าเอาถอนทิ้งจ้ะ ถอนทิ้งเลย นี่ต้นข้าวโพดจ้ะ หญ้าถอนออกให้หมด อันนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไร อันนี้ต้นกระถินจ้ะเนี่ย กระถิน กระถินเราก็ไว้ตรงนั้น อันนี้หญ้าจ้ะ หญ้าออก พวกหญ้าถอนออกเลยจ้ะที่รักจ๋า นี่จ้ะ พวกหญ้าถอนออก ทำความสะอาดสวนกันจ้ะ ถอนออกเลยหญ้า ถอนหญ้าเสร็จเราก็พรวนดิน พรวนไปเลยดิ ถอนหญ้าพรวนดิน ต้นไม้เราก็จะได้โตไวๆ พรวนดินจ้ะ เนี่ยจ้ะพรวนดิน ต้องพรวนดินจ้ะที่รักจ๋าไม่งั้นเขาไม่โตจ้ะ ก็ต้องมีอากาศ เดี๋ยวแมว เอานี่ก่อน เนี่ย ถ้าดินเขานิ่มก็ พรวนง่ายหน่อย เนี่ยจ้ะพรวนไปโลด พรวนไปเลยใช่ไหม โทษที โทรศัพท์กระเด้งกระเด้งโทรศัพท์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เนี่ย ต้องพรวนดินอันนี้มะเขือจ้ะ เด็ดอันนี้ทิ้งใบเหลืองเด็ดทิ้ง อันนี้มะเขือ อันนี้มะเขือยาว นี่เดี๋ยวเราไปปลูกที่อื่นนี่เก็บไว้ก่อน นี่เดี๋ยวแมวหาที่ปลูกจ้ะนี่ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราก็มาถอนหญ้ากัน เนี่ยจ้ะหญ้านี่เหนียวเราก็ต้องงัดออก เนี่ยหญ้านี่เหนียวทิ้งไป หญ้าต้องถอนทิ้งจ้ะที่รักจ๋าไม่งั้นเขามาแย่งอาหาร พืชผักของเรา ถอนทิ้งเลยจ้ะเนี่ยหญ้า อันนี้สะระแหน่ เนี่ยถอนทิ้งจ้ะ ถอนพืช ถอนทิ้ง เนี่ยจะหญ้าถอนทิ้ง สะระแหน่ก็พรวนดิน เขาขึ้นมาให้เราเราก็ต้องพรวนดินจ้ะ อันนี้ดึงเขาออก เอาเขาไปปลูกอีกที่ที่รักจ้ะเพราะว่าติดถนน เดี๋ยวเดินไม่ได้จ้ะนี่เอาไว้ตรงนี้ เนี่ยจ้ะ พรวนดิน นี่หญ้าเอาออกจ้ะ โอเคจ้ะที่รักจ๋า เดี๋ยวแมวโชว์ให้ดูอีกเนอะ พรวนดินไปเรื่อยๆ ก่อนจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไงแมวจะลงคลิปให้ดูเนี่ย รักเพื่อนๆ ทุกคนจ้ะ Love you, love you, my friend. เดี๋ยวมีคลิปอะไรแมวลงให้ดูอีกเนอะ